พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมอพยพบทที่ 13 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 10 บันทึกว่าสำหรับท่านพิธีนี้จะเป็นดังเครื่องหมายที่มือของท่านเป็นดังเครื่องเตือนใจที่หน้าผากของท่านเพื่อพระธรรมของพระยาเวห์จะได้อยู่ในปากของท่านเพราะพระยาเวห์ได้ทรงนำท่านออกมาจากอียิปต์ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ฉะนั้นท่านจงรักษากฎเกณฑ์นี้ตามกำหนดทุกๆปีข้อคิดจากพระวจนะท่าทีที่ถูกต้องต่อพระวจนะ 1. ระลึกถึงและจดจำสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำและบันทึกไว้ในพระวจนะให้เป็นเครื่องหมายที่มือและเป็นเครื่องเตือนใจที่หน้าผาก 2. ให้พระวจนะอยู่ในปากของเราเสมอพูดภาวนาสั่งการผูกมัดอวยพรด้วยพระวจนะของพระเจ้าเสมอ 3. บอกเล่าเรื่องราวของพระเจ้าจากรุ่นสู่รุ่น 4. รักษากฎเกณฑ์ของพระเจ้าเสมอขอพระเจ้าอวยพรค่ะ